เจ้าชู้สายเปย์ไม่เกเรแต่เงินน้อยหน่อยเลือกแบบไหน
หนูเลือกความสบายใจ หนูเอาอย่างหลังดีกว่า ไม่เกเรคุณขยันไหม
แต่เงิ
ถ้าคุณขยัน
นน้อยหน่อย
อย่างน้อยคุณขยันคุณก็ยังหาเงินได้ แต่ถ้าคุณขี้เกียจก็อยู่เป็นโสดดีกว่าพี่ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพอมาเจอความสัมพันธ์ล่าสุด รู้สึกว่าหนูอะเป็นคนที่ดีที่สุดแล้ว เป็นแฟนที่ดีที่สุดจากทุกความสัมพันธ์ที่มา เราก็เอาตัวเองจากประสบการณ์ที่ผ่านมาแย่ๆแล้วก็ปรับตัวเองหมดเลย ช่วงระยะเวลาที่เราคบกันประมาณ 2 ปีอะไม่เคยทะเลาะกันเลย อยากทำอะไรให้เขาทำได้เต็มที่ จนมาในระดับหนึ่งเขาไปพูดกับเพื่อนเขาว่าเราอะปล่อยเขามากเกินไป ทุกความสัมพันธ์เลยนะหนูอะจะขอแค่ว่าคุณไปไหนคุณทำอะไรคุณบอกเรา
เออ
คุณจะไปเที่ยวคุณไปได้เลย เราไม่ซีเรียสเราไม่มาอยู่แล้วเรื่องนี้แค่บอกว่าเออฉันถึงแล้วนะ คุณจะกลับกี่โมงเอออย่าเมามากอะไรประมาณเนี้ยหนูจะเป็นประมาณนี้ขอแค่บอกเราเฉยๆให้เรารับรู้ ไม่ใช่ว่าออกจากบ้าน2 ทุ่มมาเจออีกที2 ทุ่มอีกวันหนึ่งคือแบบหายไปทั้งวันอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคไงคะ
โหจริงอันนั้นก็หนักไปนะ
มันก็ไม่ได้เนาะเออ ขอแค่ทำอะไรบอกเราแค่นั้นเออเราก็ยังสำคัญอยู่แค่นั้นเลย
เออ
แต่อันนี้คือเราก็ให้เขาเต็มที่เลยนะคุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลย ขอแค่อย่าเจ้าชู้ขอแค่นี้แล้วก็อย่ามีคนอื่น
แล้วเขาไปทำอะไรอ่ะ
เขามีการหยิบยืมอะไรอย่าง
อ๋อโอเค
อ่
เงี้ย
โอเคเริ่มลำบากเดือดร้อนแล้ว
า
ถามว่าเราเดือดร้อนไหมเราไม่เดือดร้อนคือเราพูดกับเขาเสมอเลยนะเราบอกเขาว่าไม่เป็นไรขอแค่คุณอยู่กับเราแล้วคุณ support เราในด้านจิตใจก็คือแบบเออเราทำงานเหนื่อยอะเราก็แค่ต้องการคนที่เป็นไงเหนื่อยไหม
เออเออ อืม อืมอืม
กินข้าวหรือยังเดี๋ยวหาข้าวให้กินกินข้าวอันนี้นี่นะคือเราต้องการแค่นี้เออเรื่องเงินไม่เป็นไรคุณเราเข้าใจคุณไม่มีงานเรา support คุณ
อืม เออ เออ